คิดถึงครับ
อะไรนะ
อะไรนะ
ถามว่าแล้วมิกอะคิดถึงพี่ไหม คำนี้ใช่ไหม ให้น้องเขาตอบ ไม่ค่ะ เฮ้ยทำไมแกพูดกับเราอย่างนั้นล่ะพูดความจริงเหรอแกพูดอะไรกันกับเราได้ยังไงอ่ะ
คิดถึงคิดถึงคิดถึงทุกคนด้วยครับผม
ครับ อ๋อ หวาน มันหวานเกิน
ลำปางมีแต่ของดีๆฮะ
ยกเว้นมิกซิล
ก็ดีที่สุด
ไม่ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น อ๋อคุณเลยนะ
โสภินภา
คุณโสภีรภา
แม่ฉันเอง
นะครับก็แม่น่ารักแม่มิงน่ารักครับผม พ่อพ่อก็น่ารัก ตอบเองเลย
อ่ะ
ฮะไม่เอาไม่พูด ไม่เอาที่ เมื่อวานใครไปรับมิก
อะไรนะ อ๋อกลับกับมหาลัยครับ เอาเขาไปโรงเรียนก็ต้องรับกลับสิ
เออเขามีรถรับส่งเนาะ
ใช่
ช็อต feel
อะไรนะครับ
นะครับบอกว่าตอนแรกว่าจะขี่หมูกลับ
เธอ มันก็ไกลอยู่เด้อ สงสาร ไม่เลยคิดภาพคิดคิดภาพตามใช่ไหม
ไม่คือไม่ได้คิดภาพหมูกำลังเดินนะ
อ๋อโอเคแล้วไป
เคยดูเคยดูการ์ตูนที่แบบว่าเป็นบูลินใช่ใช่อันนั้นชอบมากเคยดูวะ
อ๋อโอ้โห
เป็นไรอ่ะ
อ้าวยังไม่ได้ว่าเลยสักคำเลย
อ๋อโอเค วันนี้ไมค์มีเสียงค่อนข้างที่จะดังนิดนึง ฮะ อะไรนะครับ พอรู้เรื่องนะเพราะว่านกเขาพูดได้เขามีชื่อด้วยนะแต่ลืมแล้วว่าชื่ออะไร ถ่ายซีรีส์แล้วก็ลืมเลย
ขอบคุณสำหรับคำตอบ
เลี้ยงหมูเหนื่อยไหม
อะไรนะฮะ
เลี้ยงหมูเหนื่อยไหม
เลี้ยงหมูเหนื่อยไหม
ก็ได้อยู่นะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปเลี้ยงอะไรต่อ
เลี้ยงไก่
อาทิตย์ต่อไป
เลี้ยงวัว
อาทิตย์ต่อไปอีก
เลี้ยงหมา
ฮะ
จริง
เหรอ
เออ
โอ้ยอยากขี่ม้า ทุกคนเคยขี่ม้าปะ
สนุกนะฉันชอบมาก
อืม
นี่ก็เคยขี่นี่
ขี่เอ้า ขี่ม้า
สนุกสนุก
แต่แบบค่อนข้างที่จะเจ็บก้นนิดหน่อย มันกระแทก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไร
อะไรมี
เอาเป็นว่าแบบคิดถึงทุกคนมาก
ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องอีกแล้วเปลี่ยนเรื่อง
ครับผม
คิดอะไร
ตลอด
ไม่ได้คิดอะไร ไม่เคยมีแบบ bad อ่าเขาเรียกว่าอะไร experience กลับมานิดนึงไงก็เลยเออแต่ว่าแบบคิดไป
โดนม้าดีดเหรอหรือไงเคยเคยโดนเหรอ
เกือบเคยเกือบโดนวัวดีดเกือบตายไปแล้วนะแต่ว่ามันอยู่ในซองอะไรเงี้ยตอนนั้น
เดี๋ยวนะ
ไปดูดเลือด
วัวกับม้า
มันใกล้กัน
โอเค อืม ฮะ
กำไรอ๋อ เป็นไรอุ้ยแต่ว่าเห็นมีคนไปซื้อตามปะ ห้าร้อยเส้นเลยเหรอ
วันหลังเปิดร้านกำไรขาย
หลังมาก
วันหลังเปิดร้านกำไรขายดีกว่ามีเป็นแบบ handmade ไง
อ่า handmade ทำด้วยมือ
เออทำด้วยมือแล้วก็ทำด้วยใจ
โอเค
เอาบ้าลองว่า เอาไหมเอาไหม รอไปก่อนแล้วกัน
เจ็บ เจ็บหลัง
เดี๋ยว
แน่ๆ
ปวดหลังเหรอ
สุด
เฮ้ยอยากทำเหมือนกันเพราะว่าเขาแบบเป็นงาน
ๆแต่อยากทำอยากทำ
handmade แล้วก็เป็นใช้วัสดุจากธรรมชาติอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออ
ใช่แต่ของเราเหมือนเป็นกะกะลามะพร้าวอ่ะเออ
ใช่กะลามะพร้าวใช่
เปิด pre-order เลยไหมคะ
นี่น่ะ
นี่เนี่ย
อุ๊ยเราไม่เคยทำแบรนด์ของตัวเองเลยนะ
ทำเลยค่ะทำเลย
เออ
แต่คุณมีร้านนวดเลยนะ
ไม่เกี่ยวกันมันมันมันคนละอย่างไงร้านนวดคือร้านนวด
มันเหมือนกัน
หรอ
ไม่เหมือนเหรออ๋อหมายถึงว่าธุรกิจรวมกัน
เออ อะไรนะครับ ยังหงอ มองหาเวลาก่อนนะแม่
เราต้อง
เอาของเวลานอนเอา
ผ่านช่วงชีวิตนี้ไปก่อนอ่าใช
คืออยากทำอยากทำแต่แบบว่าอยากทำอะไรที่มันเกี่ยวกับธรรมชาติแบบหาได้ตามจากธรรมชาติอะไรเงี้ยเพื่อแบบมาสร้างสร้างแบบ
่
สร้างอะไรนะ เออ สร้างสวนสร้างเอง มีอยู่แล้วเหรอพาไปเที่ยวหน่อยดิ จริงเหรอแถวที่ไหนครับ บางใหญ่ อ๋อบางใหญ่แถวแถวไหนวะ นนท์เหรอ
ทาทุลีทุอะไรนะ
ฉันเป็นอะไรเนี่ย
แกก็แบบว่าเรา เลี้ยงหมูหลายวันเกินไงเราเอ่อไม่ได้คุยกับคนมาสักพักนึงเนาะ วันนี้สรวนนิดนึงนะ
เออแถวทุลีคืออะไร
หลายหลายรอบอยู่แต่ว่าเออเออ
อะไรนะ
feel ไลท์ตาม เออเออเออนั่นแหละอะไรนะจะเมื่อกี้พูดอะไรทุเรียนใช่ไหมเออทุเรียน
นั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละคืออะไร แถวทุออบอกว่าแถวทุเรียนคืออะไร
ไม่เขาพูดว่าอะไรนะทำสวนทุเรียนปะ อ้าวอ๋อไม่เกี่ยวกับทุเรียนเลย โอเคร้อยเปอร์เซ็นต์รู้
ใครจ้อจี้อันเนี้ย
ฉันสลวนเอง
<laughs> โอเควันนี้ก็ดีใจมากๆครับที่ได้เจอทุกคนนะ
ฮะ
เราไว้ไว้ไว้งานหน้าเจอกันใหม่โอเคไหม
งานไหนงานไหน
อะไรนะ งานไหนอะมิกงานไหน
เสียเงินไหม
อ๋อแล้วเดี๋ยวมิกจะ
โอ้
ต้องมีอะไรแน่เลยต้องมีอะไรแน่เลย
เอาเป็นว่า เดี๋ยวเร็วๆนี้เจอกันนะครับผม
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
เตรียมตัวถัดวันหยุดไหม
เคแกเราฟังไม่รู้เรื่องเลย สิบหก อ๋อ อ่ะฝากฝากด้วยละกันเจอกันได้เลยจ้า
สิบหก
เออเขาเป็นเป็นนักร้อง
ครับอ๋อใช่อินโดนีเซีย
ยา
ร้องเพลงอะไรต้องรอติดตามในโซเชียลแล้วกันอืมเพราะว่าเขาอุบไว้ก่อน
เออเข้าใจมันเป็น
ใช่ไหม
secret ใช่ไหม
Secret
น้องไม่
ปวดปวดทุกวันเลยอะ อยากรู้ว่าเป็นเพราะว่ากระดูกเองกระดูกของเราเองหรือว่าเป็นเพราะที่นอนเพราะว่าเออจะชอบนอนที่นอนนุ่มๆ
ไม่แกชอบนอนเออแกชอบ
แล้วพอนุ่มๆใช่ไหมมันเป็นแอ่งอะ
แกชอบนอน position แปลก
ทำไมรู้อ่ะ
position แบบ
ทำไมรู้อ่ะ ทำไมรู้
มันแปลก มันมันมันไม่อืมอืมนั่นแหละ เออมันมันแปลกไปหน่อย
อ๋อนอนนอนทะแยงมุม
เออนอนแบบท่าแปลกๆอ่ะแบบว่า
เรานอนคนเดียวมาตลอดไง
หล่อคะอ๋อหล่อ
แล้วทีนี้เนี่ยเตียงอ่ะมันกว้างอะไรนะ
หล่ออุ๊ย
หรอเลยเหรอ ไว้ อ่าบ้างบ้างเตียงมันกว้างเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวมีคนนอนข้างๆก็เลย ก็เลยแบบว่านอนแบบเฉียงเฉียง เออ งงไหม
ก็คือ เออ
ไม่งงหรอก
เอองงอ่ะ
งงเหรอ
ไม่ก็นอนทะแยงไงแบบว่าถ้าเกิดเรานอนสามเหลี่ยม
นอนแบบ
นอนนอนยังไงนอนยังไงอะคะ
มันจะเห็นฝั่งหนึ่งไงก็นอนทะแยงไปเลยให้มันแบบ
เออ
ครบทั้งแบบทั้งสองอ่ะ
ทำให้ดูหน่อยค่ะ
เหรอ อะไรนะครับ อ๋อ เขาถามว่าทำไมมิกรู้นอนคนเดียวไม่ใช่เหรอเอิร์ธ
เคยเห็นไง
เออ
ก็เคยเห็นนะ อะไรอ่ะ
ขอตอบในชั้นศาลครับ
ฉันว่าโง่
โอเคพอหอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในงานหน้าๆนะครับผมขอบคุณมากที่มาเจอกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะซันซิล
ครับผม ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยมีหลายมีหลายผลิตภัณฑ์ให้เลือกมากมายนะครับผมแล้วก็ห่ลายสูตรมาก
ใช
หลายรสเหรอเดี๋ยวโดนนะ เดี๋ยวโดนนะโอเคครับฝากด้วยนะครับไปเจอกันใหม่นะครับคิดถึงทุกคนนะครับ
ไว้เจอกันใหม่ครับคิดถึงทุกคนเหมือนกันครับเจอกันเด้อ
บ๊ายบาย
เจอกันฮะ
เช่นกันจ้ะ
ครับ
เอาเดี๋ยวแมวน่ารัก ฮะ
Merry Christmas
อะไร
Merry Christmas โอเคครับ Merry Christmas ล่วงหน้าครับ
ครับไหนๆวันนี้เจอแล้วก็ Merry Christmas ไปเลยละกัน
ครับผมบ๊ายบายครับ
บาย
ขอบคุณมากครับทุกคน
ขอให้ปลอดภัยครับ
ได้น่ารักค่ะ